ไปตัดตอนใดล่ะออย
<laughs> ตัดว่างหั้นนี่แหละ
ผู้ใดตัดให้
ให้พี่โรจน์ตัดให้ ให้พี่โรจน์เลาเอา
โอ้ย
แนว โกนผมเลา เลา โกนให้ <laughs> บ่เท่ากันซ้ำติ
ออยตัดผมให้แม่แฮ่งอยากไห้แหละ
<laughs>
<laughs> ไม่กล้าไห้เท่านั้นแหละ
หมู่กัน
กำลังเศร้าหายหายอยู่แล้วพี่
<laughs>
มันคือไปตัด
ตัดเป็นหมู่แม่
ผมยาวงามกระดอกไม่ตัดผม
เดี๋ยวมันก็ยาว <laughs> บ่หยังดอก เดี๋ยวมันก็ยาวมาใหม่ ผมซื่อซื่อ
ไม่เว้าบ่ได้ดอกออย
<laughs>
จักโมงแล้วนี่
ตี 2
หน่อยตี 2ยังมาตัดผมอยู่
บ่ทันได้อาบน้ำ บ่ได้กินข้าวแล้วก็เลยออกไปย่าง
ตัวหาว่าสิไปกินข้าว
ก่อน ไป
เมื่อกี้เว้ากับแม่ว่าสิไปกินข้าวแล้วก็จั่งโทรมาหา แต่ยัง คราวเดียวไปตัดผมล่ะ
<laughs> ก็ไปกินข้าวนั่นแหละ ไปกินข้าวแล้วไปย่างแล้วก็กำลังสิอาบน้ำก็เลยตัด ตัดก่อนอาบน้ำ มันติตัดก็บ่เท่ากัน ตัดให้เขาเป็นหัวจุกคือจั่งนกนี่อยู่ <laughs> อยู่ตรงกลาง <laughs> เร็วเร็วก็บ่เท่ากัน หม้องข้างนี้แฮ่งคักติหม้องนี้ก็เบิ่งออก
อืมหาย
<laughs>
<laughs> หาย
เออแพ็คเออไปส่งไปให้พ่อเบิ่งแหน่นี่ ส่งอันรูปพี่อ้อยให้พ่อเบิ่งแหน่ เลาสิไปเฮ็ดงานอยู่ไหนล่ะบัดนี้
อ้าว ออก็ใส่หมวกอยู่ เวลาเฮ็ดงานปกติอยู่ในร้านอาหารออก็ใส่หมวกอยู่แล้ว สักแขน ใส่หมวกเอา ก็ดีคือกัน จั่งบ่ เฮ็ดงานที่ร้านอาหารเวลา กลับมามัน ผมจั่งสระง่ายแห้งเร็ว เลิกดึก
บอกว่าให้โทรมาปลอบเลา บัดแฮ่งโทรมา ไห้ใส่กัน
อ้าวเขาบอกกับแม่ไว้เด้ว่า ตอนฮอดมื้อยามแม่เลาต้องตัดผมแล้วเขาตัดเป็นหมู่ แม่มาอยู่กับออยอยู่บ่
สิไปเฮ็ดใดแม่ก็รักษาอยู่ ให้หายซะก่อนแหล้ว
ก็มารักษาอยู่พี้
อือฮึ โอ๊ย
ก็
พิจารณาอยู่
เพราะว่า ยาแผนปัจจุบันกับ แผนทางเลือกเนาะมันก็มี ความเห็นที่แตกต่างกันอยู่อะเนาะก็แล้วแต่
แต่ว่าตอนนี้
มันขึ้นอยู่กับจิตใจมันนำมั้งความเชื่อจิตใจเราแบบว่า
อืม
หมายถึงว่าสภาพจิตใจเรามันเชื่อในนี้ว่ารักษาแล้วหายมันอาจสิช่วยหรือเปล่า จั่งซี้นะ แต่ก็ลองปรึกษาหมอเบิ่งก่อนเพราะว่าลางเทื่อมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายเราว่าเราแบบว่า ตัวยาสมุนไพรตัวใดหรือว่าเรามีโรคประจำตัวอิหยังแหน่จั่งซี้หั้นนะ ก็อาจสิเกี่ยวข้องนำคือกัน ลองปรึกษาหมอเลาเบิ่งซุก่อน
นั่นแหละวันที่ เบิ่งวันที่22เบิ่งมันหมอเขาสิว่าใด ต้องไปเบิ่งวันที่22 ซะก่อนอืม
เบิ่งวันที่ 22 เพราะว่ามันวันที่22ก็น่าสิ มีหลายอย่างอยู่มั้งที่หมอเลา อันนั้น พี่โรจน์เลาก็ตัดคือกัน
ยัง
อ้าว
ใส่เสื้อสีเหลืองด้วยแต่พรุ่งนี้เช้าจะไปบิณฑบาตตอนเช้าได้ นี่เตรียมเสื้อสีเหลืองไว้ละแม่
จ้ะสวัสดีจ้ะลูก
พี่โรจน์ก็ตัดเป็นหมู่ออยว่าให้พี่โรจน์ตัดให้พี่โรจน์เพิ่นเห็นเราตัดผมเพิ่นก็สิตนเพิ่นก็ตัดผมเพิ่นคือกัน เพิ่นเห็นเราตัดผมเพิ่นสิตนเมียเพิ่นนะ ตัด ไถคือกัน
ขนาดนั้นตัดแล้วมันยังโลนอยู่ ตัดผมสั้นมันยังโลนเบิ่งดิหมอน แม่นอนแป๊บเดียวหนึ่งแม่ไม่ได้นอนสับแบบแค่พิงซื่อๆเบิ่งดิมันโลนเต็มหมอนเลย
เอื้อ
นี่ผม
โอ้ยหันโอ้ยจังว่าให้ ตัดโลดให้โกนโลดจังว่า
ก็อะไรว่าก็ว่าสะโกนโกนแหละ
แต่ว่าบัดถ้าบ่เห็นผมโลนน่าจะโกน
บ้านนี้หมอ
โดย
เออสร้างมันว่า บ่อันนี้ดอกแล้วว่า ตัดสั้นเอาซะแล้วว่าซอยสั้นไปโลดนั่น ก็เลยว่าเออก็ดีอีกอย่างหนึ่งซอยสั้นมันสิได้เวลาทำใจเพิ่มอีกจักคราวอะไหนมันก็สโลนอยู่แล้วล่ะมันก็สิง่ายกว่าผมยาวโลน เพราะว่ามันออกมามันเป็นกระจุกเลยนะมันพันกันเลย
อืม
อันตัวมันหลุดออกมานั่นคือ รากมันถอนออกมาเลยเนาะมันก็เป็นกระจุกมันก็ม้วนอยู่มันพันกันเป็นเกลียวอยู่ เป็นตาสิโตนผมอยู่ว่ะ
อืม อืม
อือพอตัดออกไปแล้วเอื้องถ่ายรูปอันผมไม่ไหวแน่เลยว่ะ แต่สิโตน
อืม
อือฮึ
บ่หยังหรอกมันเป็นอาการของโรค
มันมา
แถมให้คีโมมันเป็นอาการจากให้คีโมก็ เทื่อที่สองมันแฮ่งสิโลนหลายแหล้ววันที่22
โลนจนมันมีผมพอเส้นนั่นแหละ
ก็โกนเอานี่แหละ
แต่ว่าบ่ได้อันนี้ถ้ารู้อยู่ว่าผมหมอก็บอกอยู่ว่าผมมันสิร่วงแต่ว่าพอมาเจอเข้าจริงๆแล้วมันก็มีความรู้สึก ใจหายอะนะ ใจหายว่าอ้าวมันแม่นอีหลีบ่ขนาดแม่ว่าแม่เป็นมะเร็งแม่ยังว่าคิดว่าแบบบ่แม่นอะนะยังค้านเจ้าของอยู่เพียงแต่ว่าเออมีกำลังใจสู้เราต้องอยู่กับมันให้ได้ เว้าได้แต่ว่าพอ มันบอกบ่ถูกเนาะ
อืม
เพราะมันเป็นเห็นสภาพเป็นจริงแล้วมาเจอเขาแล้ว มันก็อดบ่ได้
อืม
นึกแต่ก็ แล้วก็คิดว่าอุตส่าห์ทำใจแล้วคนเราเกิดมาครั้งหนึ่งก็ตายครั้งหนึ่งก็อย่ามัน ก็อิหยังมันก็ ลูกหลานก็โอเคอยู่แล้ว ก็เราก็ ทำงานมา ฮอดจนได้เกษียณแล้ว ก็คิดว่าเออก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่มันก็ยัง ก็มันก็คิดอยู่แต่ว่าก็ยังทำใจอยู่ ถ้า
เพลงที่แม่อยากฟัง ฟังเพลงน้องที่แม่ อิหยังเกาะที่แม่พาไปประกวดน่ะ
เพลงน้องอุ๋งอิ๋ง
ที่แม่แบบ อืม นั่นแหละ เพลงน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ จั่งสิได้เห็น เด็กน้อยนักเรียนที่แม่ แบบว่าสนับสนุน เขาเติบใหญ่ได้ดิบได้ดีก็ถือเป็นความภูมิใจ แม่ก็ฟังเพลงเขาก็น่าสิช่วยได้ ธรรมงธรรมะนำ ให้จิตใจสงบ
นั่นก็ผ่อนคลายญ้อนตัวนี้แหละ ก็พอได้ เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดสิมาอยู่นำเราตลอด24ชั่วโมง นอกจากเปิดเพลงฟัง เบิ่งฟังธรรมะ ฟังเทศน์ ฟังอิหยังไป ก็ผ่อนคลายไปได้เทื่อละคราว ถ้าบ่คิดหยังหลาย แต่ว่าแม่คิดว่าแม่นี่เป็นคนที่ปล่อยวางที่สุด แม่ยังได้ขนาดนี้นะ
อืม
แม่
แม่ไคอยู่แม่เป็นคนบ่คิดอิหยังหลายมาแต่ใด
นะถ้าเป็น
แบบว่าเป็นคนแบบ
คนเก็บกดนี่
ฮะ
ใครแต่ว่าบ่เก็บกดนะถ้าเป็นคนเก็บกดถ้าเป็นคนคิด
อืม
เล็กคิดน้อยหรือว่าคนคิดมากเงี้ย มันก็แฮ่งสินี่อันนี้แม่ยังทำใจแบบว่าปล่อยวางมันเป็นกฎธรรมชาติกฎของโลกมนุษย์มันต้องมีเกิดแก่เจ็บตายเป็น
อืม
ก็ยังได้ ได้เท่านี้นะทำได้เท่านี้
อืม
แต่ก็ยังอดบ่ได้
มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วคนเรารู้ว่าเราเจ็บป่วยรู้ว่าเราแบบป่วยเป็นโรคร้ายมันก็ธรรมดาจิตใจมันก็
เออ เหี่ยวห่อ
อ่อนแอมันก็อ่อนแอเป็นเรื่องปกติแต่เพียงแค่ว่า แม่ยังโชคดีแม่คนรอบข้างมีคนคอยให้กำลังใจหลาย ญาติพี่น้อง ลูกเต้าเอย ก็ให้แม่มีกำลังใจแหละแม่ก็ต้องเข้มแข็งคือกัน เพราะมีคนห่วงแม่อยู่รอบข้างแม่ตั้งบักหลาย มีแต่คนเป็นห่วง
อืม
แม่ก็เข้มแข็ง ต้องเข้มแข็งหลายหลายแล้วก็เฮ็ดจิตใจอย่างที่ว่าแหละแม่ต้องเฮ็ดจิตใจให้แม่ผ่อนคลายที่สุดบ่ต้องไปคิดอิหยังกับอิหยังแล้วจั่งซี้หั้นนะคือตอนนี้สิ่งที่แม่ต้องคิดคือแม่ต้องคิดแค่ว่าเฮ็ดแนวใดเราจั่งสิดูแลเจ้าของให้ได้ดีที่สุดให้เราอยู่ได้เหิงที่สุดจั่งซี้แหละเพราะฉะนั้นอิหยังที่มันมารบกวนจิตใจกระทบกระเทือนจิตใจหรือความคิดก็ต้องตัดแม่ก็ต้องตัดออกจำเป็นก็ต้องตัดออกแนมสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพเจ้าของนี่แหละ
อืมอืม